สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาเปิดคลิปแทนอ้ายดอนเนาะ มื้อนี้ข้อยสิไปอันนั้นหาหน่อไม้เนาะ ไปคนเดียว ก็เลยเอากล้องมาถ่ายเนาะ เพราะว่าอ้ายดอนเพิ่นบ่ได้ไปเนาะ บ่มีไผเอาอยู่นำน้องน้ำขิงเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ออกมาหน้าห้วย สิมาหาหน่อไม้อยู่หน้าห้วยเนาะ ก็เลยสิไปคนเดียว ก็อยากถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ก็เลยสิถือกล้องไปถ่ายเอง แล้วก็ไปหานำพร้อมเนาะ ก็หาหน่อไม้ข้างๆ เถียงเฮานี่แหละพี่น้อง เป็นหน่อไม้อันนั้น ไผ่หวานเนาะ เพราะว่าหน่อไม้ไผ่ยามนี้บ่มีดอก ไผ่ก็จะเป็นไผ่ไหม้เนาะ เขาเอิ้นไม้หยังก็หน่อไม้ไผ่ไหม้หั้นนะ แบบว่าเฮาจูดเฮาเผาแล้วเนาะ มันจั่งสิมี จั่งสิแตก เดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะ ว่าสิได้พอแกงอยู่บ่ สิไปหาไปแกงเพลพี่น้อง <laughs> มาถ่ายเองมื้อนี้ เป็นเขินๆ แหน่เนาะพี่น้อง <laughs> กอหน่อไม้เฮาก็นี่แหละ ก็สิหาแถวใกล้ๆ เถียงนี่แหละเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ แต่ว่าเขาหาหั้นก็พอได้แกงเนาะ นี่ หน่อไม้ยามนี้ก็จะเป็นแหนงมันเนาะพี่น้อง จะเป็นแหนงมัน หรือว่าหน่อมันก็ คันหน่อไม้อันนี้มันก็สิพอมีอีดอก เพราะว่ามันแห้งเนาะ พอได้แกงอยู่บ่เนาะ นี่ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว นี่ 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 เออ เป็นหน่อว่ะตัวนี้ โอ้ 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 เออ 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 นี่พี่น้อง เบิ่ง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เนาะ นี่ นี่ จะเป็นอันนี้ หน่อไม้อีไผ่หวาน นี่เฮาสิสับก่อนเนาะพี่น้อง สับแก่โพดก็บ่จัก อ๋อ นี่ใหม่ๆ เด้เนาะ นี่ โอ้ หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ดิ ได้แล้วหน่อหนึ่ง หาหน่อไม้ยามนี้ก็สิอึดแน่เด้อแต่ก็แซ่บเนาะ แกงใส่ผักขาอ่อน เบิ่งก็สิหมุนลงไปหาอยู่ดุม ถ่าย โอ้ยถ่ายเองอีกเนาะ ถ่ายเองเพราะมันเพราะว่าตอนนี้ก็ ไอ้ดอนเพิ่นพูนไปจูงงัวกินหญ้าพี่น้องเอ้ย ก็ได้บ่ได้เอิ้นเพิ่นมาถ่ายให้ อึบโอ้โอ้โอ้ พออีกแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งซูมเบิ่งไกลๆก่อนนี่ กอเถิงเนาะอุ้ย กอดุมบ่มี นี่ ใหม่ๆแน่นๆเลยเพราะว่า ถ่ายคนเดียวมันจะอันนี้ภาพ อันนี้มันจะอันนี้เนาะเพราะว่าบ่ได้ เห็นตอนเคลียร์เด้เพราะว่า จับกล้องบ่ได้เนาะมาจับกล้องไป นี่ นี่โหฮัก นี่พี่น้องใหม่ๆเด้เนาะ ได้สองหน่อเดียว ใหญ่หนึ่ง นี่ จังหน่อยกับพวกแกงเลยเนาะ ข้ามหัวมาเลยพี่น้องนี่ หัวอันนั้นข้างในก็เป็นหน้าเขาเนาะอันนี้ออกมาดินเขาเนาะพี่น้อง นี่ บอนเขาทางเขาจุเทนมาพี่น้อง กอหน่อไม้ไผ่ไหม ลายเนาะแต่บูว่าสิมีหรือบ่ เบิ่งหมุนเข้ากองนี้ก่อน อยู่ปลายหน้าของก็มีเนาะกอหนึ่งแต่ว่ามันบ่มีหั่นนะ มีแต่ห้อยเขาฮักมีแต่ห้อยเขาหา นี่ ก็เลยลองขามาเบิ่งเลยนี่ก็สิคือกันหั่นแหละเนาะ เขาหาเขาก็หาให้มันทั่วเบิดหั่นแหละ แต่ห้อยเขาหาคือกันได้นี่ก็ได้ บ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย ไปกอใหม่ ลองเบิ่งกอแถวนี้ก่อน กอไม้ไผ่บ้านนั่นนี่ เป็นเขียวดีแต่บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ เห็นแต่แหนงมัน หรือว่าแถวอยู่ไกลๆนะกอมันสิมีมันสุ่มบ่เนาะพี่น้อง สุ่มน้ำหนามเด้เพราะว่าเฮาปงเฮาเป่งเลย นี่ น้อยๆหนึ่งตัวนี้ อีดาสบายดี
บี
สวัสดีสวัสดีค่ะ
บาบีตา
สวัสดีค่ะ
บาบีตา
ขอบคุณค่ะ
แต่จินตา
อืม
<laughs> มาเลยพี่น้องแต่เบิ่งส่งเจเบืองนั่นเนาะกะไดซ้ำเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ดิ ได้ช่องนอแล้วก็ แหนงมัน ตูดกระตีดเนาะ พอได้ออเนาะออใส่ผักคาใส่ ยานางคลิปแกงหน่อไม้เนาะคลิป อันนั้นที่ ไปหาอยู่นะหั่นแหละพี่น้องแต่ได้บ่ได้ปานใดก็เลยสิมาแกงซุ่มกันเนาะที่เด็กว่าสิไปหาแบบว่า ให้อันนั้นมากแบบว่าไปหาให้มันได้หลายๆหั้นนะเพื่อมาแกงซุ่มกันกินแซ่บๆเนาะแต่ได้บ่หลายปานใดก็เลย สิใส่หน่อไม้ อันนั้นนำหน่อไม้ดองเนาะหน่อไม้เผา <laughs> มาสิอันนั้นแกงแต่หน่อไม้สดแบบแซ่บๆเนาะ นี่ สบายดี สบายดีนะอีดะ โอ้ยสมากบหนาแนวนั้นลูกก่อน มื้อนี้มาเฮ็ดกินอยู่ นี่แหละเนาะใกล้ๆกันนี่แหละติดกัน ข้างๆกัน
แม่นห้อยโอ้ห้อยกัน
อืม โอ้พอยบ่ใส่แต่หมอหน่อไม้
เปิดไปเลยด้วย
เดี๋ยวแป๊บ
โอ้นี่เด้โอ้บ่เห็นนี่พี่น้องหน่อไม้เฮาก็ต้มแล้วเด้อ แม่นบ่มีหน่อไม้ดองนำแน่นี่เนาะนี่เด้
หน่อไม้ไหมหน่อไม้สดๆกับปนกัน
อืม แม่นหน่อไม้ที่หามาหั้นแหละพี่น้องกับหน่อไม้ดองที่เฮา หามาดองไว้เนาะ
นี่โอ้ห้อย
นี่ใส่เขียดน้อยนำได้พี่น้องเอ้ย เขียดสายน้อย นี่ หลอกนางเรียบร้อย <laughs> คือรู้หลอกนางแต่ว่า <laughs> ตัวน้อยๆก็หลอกนาง
กินเนี่ยนะได้เพิ่น
ใส่ผักคาอ่อนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
บอก
นี่ อันนี้
กำลังเริ่มต้น
น้องมูมิเองเนาะ กำลังอันนั้น
สบายดีนะที
ตำข้าวเบื่อ
สบายดี
เดี๋ยวจะมาหดคอ
<laughs> คืนบ่เรียนปอได้เลยล่ะ
เป็นกอง
เรียนม.2
หมอทรงนะเนาะ นี่กำลังเฮ็ดอันนั้นตำน้ำยานะพี่น้องตำเองบดเองเนาะ
จะแสบดี
อุ้ย
โอ้หอยเอาไทยเอาเด้อ
มีอบหอยพร้อมพี่น้องเอ้ยมีอบหอยเสดีพร้อมเนาะ แซ่บๆพี่น้องมื้อนี้เนาะ
อะไรนี่
อืมอืม
แม่นะคะขามาจับ
อืม บางอย่างนี่แวดเวิร์ดพี่น้องเอ้ยแวดรับเนาะมันบ่ได้ลืมเบิ่งแบด เอาลูกอะ ตอนนี้ก็เข้าแล้วแต่ว่าเนาะนี่มันคือเป็นขีดเดืองๆ
ไปล่อแล้วจัดการเลยเลย
อืม คือสิได้เอาเด้อเนาะแกงหน่อไม้นี่กินผักคาหอมหวนจ้ะ
มา
มีเด็กเก่งหรือไม่
ใส่แวดเข้าแล้วบ่ว่านี่ เนี่ยเนาะ นี่เดี๋ยวเลยพี่น้องแกงหน่อไม้ฮะ เฮะแวดแวดแวดคือบ่เข้า
เป็นจังไดเสียบเลยจ้ะ
แป๊บนึง เอาอีกเด้อ
หัวอันเป็นหยัง
แวดมันเป็นบ่เข้า อืม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
นี่แกงหน่อไม้ฮะ อู้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ใส่ผักคาอ่อนค่ะเนี่ย เบิ่งซีมก่อนจ้ะบะดาบวงไม่กันเนี่ย นี่ สีเขาจะหวานเป็นตาแซ่บบ่ได้กินโดนแล้วนะนี่ อีหยังอะนะ
อันนี้แจ่วหอยแจ่วน้ำมะขามเปียก
โอ้ แจ่วหอย นี่
แจ่วมะขามสุกเนาะ
เอายัง
กินกับ หอยเชอรี่พี่น้อง
เอาหอย
มีผักกะเดาลวกเนาะผักกับเนาะโอ้ยแต่แนวแซ่บๆ
เอาผักกระเดา เนี่ย
ซุปเนาะซุปแบบซุปคนบ่ได้ซุปคนเด็กน้อย
ตักเลยบ่เอา
ปาด กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ผักคาอ่อน
ใส่ผักคาอ่อน
มินค่ะ
แกงหน่อไม้ใหม่หน่อไม้เก่าปนกัน อีหยังคือมิ้นใส่กระปูเน่านำบ่
บอมินเออ
<laughs> โอมินหอย
โอ้
มินค่ะ
เออ
<laughs> โอมินผักกา
บ่ เพิ่นบ่มักเนาะ คิดว่าใส่กระปูเน่านำแฮ่งแซ่บเด้อ
ใส่มะพริกอ่อนนี่แหละเขียดน้อย
เบิ่งหน้าตาพี่น้องเป็นตาแซ่บขนาด
เด้ เหลือแต่ตอนบักบัวบ่มีนี่บักเพชรดิบเด้ ตอนใหม่ๆตอนบักใหญ่เลยเด้
เอื้อยเดียง เอื้อยเดียงเฮาเนาะเฮ็ดของกินแซ่บขนาด พอสิให้เพิ่นแกงกันแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเพิ่นแกงแซ่บหั้นนะ กะสิมื้อข้อยก็แกงเองนี่บ่อยากคักปานใด
ตักถ้วยใหญ่ๆแล้วมันจึงแซ่บอ่ะ จัดการต้องเปลี่ยนหม้อ
ปาดคักขนาด
อู้
ใส่นี่บ่อันนี้
ผักกระเดาบ่ละใส่พริกกระไดนะ
เออนี่เอง
ตัวนั้นเอาไปใส่เปลือกมันซะเอาตัวนี้ไป
มาพี่น้องกำลังสิลงมือเนาะ แต่3คน4คน <laughs> หมู่มีอายบ่ ที่จริงอันนั้น มีลูกสาวอีกผู้หนึ่งเนาะแล้วมีลูกสาวอีกผู้หนึ่งแล้วก็
คนบ่ครบ แม่ เพิ่นน้อย
ลูกชายอีกผู้หนึ่งคนน้อยส่ำกันกับน้องน้ำขิงแหละใหญ่กว่า จักหน่อย <laughs> 3คนพี่น้องซุ่มกัน3คนมาไอ้ดอนก็บ่มาซ้ำเอิ้นก็ได้
เด้ อ
สงสัยอิ่ม
กินข้าวบ่ายนำกันเนาะ
แม่น <laughs> กินหมูมีกิน <laughs> แต่แนวแซ่บๆพี่น้อง เนาะ ตั้งเบิ่งจังบาท โดยโอ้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 
เพื่อกับจะมา
นี่
จานหน่อยบางใหญ่ได้เด้ นั่งเบื้องในพื้นที่จะคล้องหนา
แซ่บแซ่บแซ่บ โดย มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืมเลยอะคนต้อง
กินข้าวนอกบ้าน
เหลือ
บ่ละบ่ยับยับยับคือเอื้อยแปลงบ่ต้องชนกับหน้ากล้องมัน เพราะว่ามันอัน มันสิบ่เห็นเจ้า เอา
อ่ะบักเขือใหญ่ <laughs> เอาบวงจิกเลยเลยนี่อ่อนๆ
อ่อนอยู่บ่ เออ หน่วยบักใหญ่นี่ค่ะอ่อนเนาะ
โอ้ย อ่อนเลย
บางที
ลูกค้ามาตอนกิน
กินข้าวก่อนเด้อ
มา นี่มากินนำกัน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวกับแกงใหม่เด้อ
มา
แกงหน่อไม้ใหม่
นี่ว่าดุตัว
แกงหน่อไม้ซุปแซ่บๆแม่น
มานั่งหันดังขากเธอแต่อย่างง่าย
อืม
มาหนามา
เอาเอ้ยเอา
มาลูก มาแม่มาแม่มาสดน้ำกันหน่อไม้ใหม่
ตัวอยากให้ยัง
ว่าสิมาท่าเดียบซื่อๆเปลี่ยนสีเดียบ
กินข้าวก่อนข้าวอยากกินข้าวแห้ง
เอากินโลดกินโลด
มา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 ตักแกงหน่อไม้น้ำกันนี่เต็มถ้วยบางใหญ่
มีบ่เบอร์เรา
มาเร็วมาเร็ว
เบอร์เอา
มีแต่เพจอะ
เอาบ่มีเบอร์เราบ่
พอตัวกับบ่มาเนาะล่ะ
คอยเศร้าใส่เธอ
มากินอมหอย
คอยเศร้าใส่เธอแล้ว
แต่มันบอกให้เฮาขีดมันบอกให้เฮาขีดก่อน
นี่ได้พัก ผักบานผักกระเดา
น้ำเลยอันนั้นน้ำมัด อันวันมูใส่ที่มัน
อาจิม
กินเลยปิดไหมพวกนี้มันจะควบควบ
อาจิม
เอออาทิมมันเป็นยังลูก
เป็นภาษาอังกฤษ
อืม ไว้มักใหญ่นึง
ยุบกัน
เบิดอยู่บ่เนาะ แซ่บบ่ล่ะ
อีนูน
หืม
เล่าอังกฤษ
อืม แซ่บขนาดเนาะกินใส่ข้าวแหน่ติ
กินหอยเด้อ
อืม แนวมาก เสียดาย
มาโดน
น้องแป้งบ่ได้มากินนำเนาะ
มันเป็นแผ่นเดียว